ชอบเสียงเพลของยูแน่เลยแกมเป็นกระติกเลยพี่ยูเหินน้องมากค่ะยูจินสามขวบค่ะน้องชื่อจาย่าค่ะ น้องออสองโลเจ็ดค่ะจะของกระเป๋ะที่นาไม่เจ็เจ็บแผลไหมคะไม่เจ็บแต่เพียค่ะ,ะนกอยู่กี่วันคะ่ะย,ยังไม่รู้เลยค่ะอยู่ยาวๆเลยคะ่ะจนกว่าเบบีจะเข้าโรงเรียนพ่อไปหาข้าวกินค่ะ น้องชื่อจาย่าค่ะสวัสดีหนึ่งสองหมื่นคนนะคะสองหมื่ <20. S 1> นโ้านรทุกสวยมากดูบิบิที่ลูกว่าบิบิร้องไห้หรือเปล่าทำหน้ายังไงอ๋อบิบิทำหน้ายอย่างนั้นเหรอหลับยังไงบิบิหลับยังไงอ๋อโอเคค่ะแม่แมบบ่ ยูจินรักน้องมากใช่คะ่ปะปนกทานข้าวยังคะ่ะยังไม่ค่ะ <c oughs> ยังไม่ได้กินเลยคะ่ะเหอหลาน <c oughs> <c oughs> น้ำเฝ้าหลานกัน <c oughs> ยูเมตปดปะ,ะคะ่ะ <c oughs> <ชา S 1> แน่นอนเยอะๆนะคะยูไม่ไปไหนแล้วค่ะวันนี้ยูเฝ้าน้อง ระวังโดนแผลแม่เจนนะคะนาลี่เดี๋ยวตามมาค่ะนาลี่ติดงานอยูรงพยาบาลค่น้องไม่งอแงเลยสองสค่ะสองสสองสองศูนย์หนึ่งค่ะปู่กับย่าไปทานข้าวค่ะ น้องจะยากเหมือนพี่ยูจินมากเขยวไม่ได้นอ่แม่เจนทานข้าวยังคะคุณหมองดให้งดอยู่ค่ะ้ได้นน้องจำมั่มชายค่ะน้องกินเก่งมากได้ยูจินเดนี้นนไดงเป็นวันเออไม่ไปไหนเลยเก่งมาก เบอร์ห้องอะไรคะล่าสุด <laughs> สองสองศูนย์หนึ่งค่ะน้ำหนักสองเจ็ดแปดศูนย์ค่ะอบอกเด็ดมันยี่สิบสองยี่สิบสองกรกฎาคมค่ะสองสูงสี่จุดเจ็ดเซนใช่ค่ะสองสี่เจ็ดสองสองเจ็ดแปดตรงารยางรงดี <laughs> มีสองแน่นอนสองหมดเลยอ่ะยี่สิบสอง สองเจ็ดแปดสองสองศูนยต่นกต้องเอาสักคนแล้วเราไปเลี้ยงลานเลี้ยงลานก่อนค่ะคลอดตั้งแต่เมื่อไหร่คะเก้าจุดศูนย์เก้เออใช่ศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้าด้วยค่ะคลอดนอนสองเจ็ดแปดศูนแล้วเธอกินข้าวหรือยังคะวกเออยู่ฮัลโหลเธอแล้วเธอมีขนมให้ฉันกินไหมแต่ฉันรอ พูดเ,เราเธอพูดก่อนนะฮัลโหลเธอต้องการนานานะอ๋อโอเคฮัลโหลเธอได้ยินเสียงใช่ไหมครั้งที่แล้วได้เต็มเต็มอ่ะ <laughs> ครั้งที่แล้วหนึ่งเก้าหกได้เต็มเต็มฮัลโหลแม่ฉันอยากกินพิซซ่าแม่ฉันหรือว่าฉันอยากกินพิซซ่าแม่ฉันหรือว่า,วาทุกคนพักดูการสแสดงแป๊บหนึ่งคะ่ะ <laughs> ฉันอยากกินด้วยใช่ไหมไม่ได้ให้ป้ากดตัวหาฉันก็นี่ไงอเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากดเจ็บแผลไหมคะไม่เจ็บค่ะแต่ว่าเพียค่ะพอยังไม่ได้ทานอะไรเลยเดินโนจัดไปพันคูณพันงงมากสองหมื่นสองค่ะก็อยากเสียตื้นนะเดี๋ยวรอให้ตื้นก่อนป้าค่อยไล่ เ er. น้องไม่ถึงสามโลหรือคะท้องพี่เจนใหญ่มากนเธอกดไหนเล็กไม่ถึงค่ะ,คะกดไหนเล็กไม่ดีเลยนะอาอนงะั้นฉันวางแล้วนะฉันอยากกินพิซซ่าเธออยากกินกี่กี่ชิ้นคะอืมาชินะ้นน่ะเอาแล้วเธอซื้อให้คนอื่นด้วยไหมคะน้ำหนักสองโลเจ็ดค่ะสวัสดีคะ่ะพี่เพลงะะซื้้อใหนะคะไปยูไปทา<ห>นข้าวค่ะ ยันแค่นี้ก่อนนะไปคุยไปเซ่อคุคุยกับเพื่อนค่ะเพื่อนคือคนนี้ค่ะโอเคไหมยันแค่นี้นะคะยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะเลขห้องสองสองศูนย์หนึ่งจ้าพี่ซราบไดแล้วค่ะป้าแนนอยู่กับน้องลิลลี่จ้าแม่เกดกำลังมาค่ะรถติดนิดหน่อยน้องเกิดศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้าค่ะ แม่เจนหลับอยู่ค่ะพียค่ะแล้วกดไหนอกล้ใ่ไหมไม่ได้กดต่มยวางแบบนี้ตน้องแข็งแรงทุกอย่างค่ะแข็งแรงมากกินเก่งด้วยลงเลยอืมน้องกินแล้วค่ะแม่เแกมเข็ดน่ารักมากขอบคุณค่ะ น้องไม่เงอไงเลยน้องล้องไปแอดเดียวแล้วน้องก็เงียบยาวเลยค่ะเ <c oughs> น,น้องอาไหมไม่ไม่รกไมเ,เกิดน้องสองโรจ็ดค่ะว่ามันเจ็ขขา,ขานี่ะขามันเข้ามาในรูค่ะออกไปก่อนเ่ิดเปดเด็วฉันไปนลักเธอมาคอรเดี๋ยวฉันไปรับเธอน,นะ พอยอดเธอได้ยินฉันหรอได้ยินแล้วเธอว่ายังไงคะเธอมาที่บ้านฉันก็ได้สูงไม่ได้กี่โมงคะเจ็ดโมงสวัสดีคะ่ะบอทเจนนี่ยังไม่เลยไปนอนแล้วเธอก็เธวก็ขึ้นไปสิใจยาน่ารักขอบคุณค่ะไม่เคยอยากเพราะ่าไ,ไม่ได้ยินเธอป้านุ๊กไม่ต้องเอาลูกแล้วนะเลี้ยงหละ ฉันอบากีอีกอ่ะเขก็โทรหาฉันผู้หญิงค่ะเธอเธอก็แบบทำงานกันนะยินดีกับครอบครัวด,ด้วยนะคะขอบคุณนะคะน้องน่าเหมือนยูจิเลยโ<ป>รงพยาบาลเมดปลาค่ะล้องแบบนี้ใช่ไหม มันจะร่วงนะลูกใช่ค่ะน้องชื่อจาย่าค่ะน่ารักน่าชังทั้งสองคนเลย<ม>คิดถึงตอนจายา่าโตเท่ายูหืมน่าจะบันเทิงค่ะ พี่อยู่ไปกินข้าวคะ่ะน้องเป็นผู้หญิงใช่คะ่ะขอให้น้องไม่ดื้อนะคะก็ไม่ดื้อหรอกค่ะพี่ค่ะพี่กปแบอกพี่น้องไม่ดื้อพี่น้องไม่ดื้อนะะ้องไม่ดื้อค่ะทุกคนน้องเลี้ยงง่ายน้องเป็นเด็กดีค่ะบอกทำไมดีอ๋อน้องเป็นเด็กดีค่ะได้ไหมคะก็ไม่มีเลยพี่พูดแ้่พี่มีบอกว่าน้องเป็นเด็กดีได้ไหมคะ ควมหมายไม่ดีความหมายไม่ดีเหรอคะหมายก็ไม่ดีเลยอ,อือไม่ต้องต้องรับให้หนึ่งคุณแม่เพียค่ะไม่ไหวแล้ว,ว,วน้ำหนัก2โล่7ค่ะคุณยือเยอะก็นี่น่าสุดเตียงนอนเล็กอะไรคะอืมาลว,ว่น,นั่น ไม่ได้นะทุกคนเขาไม่ให้พูดเลขแล้วออโดนะาหายไว้ไว้นะคะขอบคุณค่ะน้อใช้ย่าน่ารักอยู่ๆน่ารักอว่าดูสัตว์อป้าหน่มไม่อออไไมอเอามาสัาตว์คองยูยูโทรหาใครค่ะหาป้าหนุ ัน้องไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโอเคฉันมีโทรศัพท์ยู่แล้วไม่มีะไใหญ่มากไม่มีเลยฉันมีอันเียยูฝ้าน้องไม่ห่างเลยใช่ค่ะลองโทรมายทว่าติดไหมฮัลโหลฮัลโหลติดค่ะติดหกะยูรักน้องกลับบ้านตอนไหนน่าจะอีกสองสามวันเลยค่ะคอดกี่โมงคะเก้าโมงเช้ากะ ารอดูของปนกนะสองหมืนแปดค่ะเฮ้ยสองหมื่นแปดร้อยให้บอกว่าเดี๋ยวมามาเรื่อยๆเดี๋ยวมารื่ตามทุกคนกดติดตามไว้นะเดี๋ยวมาไล์ให้ดูใหม่ให้มอนีฟื้นก่อนจย่าหลับอยู่ บายค่ะมามี่พักผ่อนเอาคุยอีกอยู่ให้คุยกับพี่อีกทุกคนคงดีใจมากเลยใช่ค่ะทุกคนไม่นอนกันเลยไม่กินข้าวกันด้วยไม่ทำอะไรแล้วค่ะต้องเป็นให้ใจผ่าน ใครเม้นปั่นไม่ต้องไปสนใจค่ะไม่เป็นไรค่ะ่อป้าแนนเดี๋ยวมาค่ะสูงเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าเซนค่ะหเอ๋อสี่สิบเจ็ดค่ะเขาถูกสูงเท่าไอนี่สูงเท่านี้ พี่เจนไปไหนคะปพักผ่อนค่ะนี่ค่ะโอบีขายขายช่มตีกเลยเอ็นดูมากดูว่าใครจะรับขวัญใจยากวะใครอยากรับขวัญน้องมั้งคะไ้อ่านไปใช่ใช่รับของน้องิดูน้องยิ้ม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 เขารู้นะว่าเขาชื่อใายาเห็นไหมเขาบอกว่ารับขวัญยิ้มเลยอันนี้เอากระนันแค่รับขวัญสักหน่อยเอา นิดๆสองพันบ้าน่ะมา62เดหกสิบสองเออเจ็บแผลของมันลุ่จ็บเฉยจังเลยช่วยรักษาฉันด้วยไทยได้คุณหมอถามว่าแพนิ่งดีขึ้นมั้ยครับและเป็นหายป่วยอันเดอร์มันคืออันเดอร์น่ารักจังแก้มยุ้ยเลยอือฝังนี้นวดหน้า มอดูน้องจาย่าหน่อย,<ว>ยค่ะแต่จเจ็บขึ้นใครบอกก็วสวยไงสวยขึ้นนะถ้่นางให้พี่หมอนเลย,ยลเดี๋ยวไปโรงเรียนวันที่20ค่ะไปประชุมก่อนแล้วก็ไปเจอเพื่อนไปทำความรู้จักกับเพื่อนนะคะแล้วก็2ี่ิบ็ไปเข้าเรียนค่ะคุณยายกำลังมาค่ะไม่ใช่ไม่ใช่คุณยาย อ๋อไม่เท่าเหรอคะอ๋อโอเคค่ะอยู่ยจินเฝ้าใจย่าไม่ห่างเลยใช่ค่ะตั้งแต่น้องมานี่น้องมานานแล้วแต่ว่าพี่ยูไม่ไปไหนเลยน่ารักมากใครเฝ้าคะวันนี้พี่ยูยป้าโน้ว่าขวรหน้าอยู่อ๋อขวรหน้าอยู่ค่ะพี่ก็อยากปลอบพี่ยูสิอ๋อโอเคค่ะ นวดหน้าเหรอลูกทำเบาๆนะคะพี่ยุขวหน้าน,นา <laughs> พี่เจนนี่นี่ค่ะคุณแม่เพียนะคะคุณแม่ลูกสองอยู่ยูนอนไหนนู่ห้องอยู่ยูค่ะคืนนี้ใครเฝ้าคะมาอยูอ่กับเป้าป้าป้าโนคุณปู่คุณย่าอยู่ยูค่ะ เปิดเทดเอมแล้วหรอคะใช่เทอมแล้วรอดูคลิปนะคะคปปน้องหนักสองโลเจ็ดค่ะกเกือบสองโลแปดใช่เกือบสองแปดนะคะอยากเห็นหน้าน้องชัดๆนะม,มามมทุกคนดูนะคะ ก็แบบเพร่เพร่แบบเพร่เพป่เพป่เพร่สุดสายสุแบบหมุดลอยพี่พี่ไหนๆดูคางดีๆเหมือนคางคนนี้เลยแม่ไหนยูทายให้ดูยูที่ยะไร้ให้นะอือพี่อะไร้เอง บอกแปบใครทมาเมื่อพี่พี่ไายตาแล้วมัลูกมาวแม่พี่น้องถอดอันนี้บ้างเร็วพี่เป็นสีดำไปแล้วฮะเพีนพส่อนเพื่อเพื่อนนั่งอยู่อยู่อยากอยากอยากให้ใหญ่ยยย่ยอยากมีคาาคนโตสองคนสองแล้ว